กลับเข้ามาดูเกี่ยวกับเรื่องของภาวะตลาดรถยนต์ในบ้านเราตอนนี้ถือว่าต้องถอดใจพอสมควรครับเพราะว่ามีการลดเป้าการผลิตรถยนต์ในประเทศไทยลงถึง 200,000 คันครับ นายสุรพงษ์ไพศิษฐ์พัฒนพงศ์นะครับโฆษกกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยก็ได้เปิดเผยนะครับว่าได้มีการลดการประมาณการผลิตรถยนต์ในปีนี้ลงมาแล้วครับโดยลดจาก1,900,000 คันมาเหลือ1,700,000 คันกลมๆเลยนะครับนั่นหมายความว่าเป้านั้นลดลงไปถึงประมาณ 200,000 คันแต่ว่าการลดเป้าตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นการลดเป้าเฉพาะการผลิตเพื่อขายในประเทศนะครับโดยลดลงจาก 750,000 เหลือเพียงแค่ 550,000 คันเท่านั้นเองครับสัญญาณนี้ชัดเจนแล้วนะครับว่ายอดขายรถยนต์ภายในประเทศนั้นยังคงอยู่ในภาวะตกต่ำต่อเนื่องโดยเฉพาะยอดขายรถเดือนมิถุนายนนะฮะทำได้เพียงแค่ 47,600 กว่าคันลดลงจากช่วงเดียวกันในปีก่อนถึงลบ 26% ครับโดยเฉพาะรถกระบะเนี่ยติดลบหนักถึง 36% และยอดขายรถกระบะนั้นติดลบถึงเดือนที่ 12 ติดต่อกันหมายความว่า 1 ปีผ่านมา ไม่มีขายได้เลยนะครับรถกระบะนะฮะขณะเดียวกันรถอเนกประสงค์ก็ดัดแปลงมาจากรถกระบะหรือว่า PPV อันนี้ยิ่งตกหนักเข้าไปใหญ่ลบ 49% ครับสาเหตุจากหนี้ครัวเรือนตอนนี้สูงถึง 90% ของ GDP เข้าไปแล้วขณะที่รายได้ครัวเรือนก็ต่ำต่อไปเศรษฐกิจประเทศไทยก็ซบเซาคนมีรายได้ก็ลดลงทำให้ต้องระวังการจับจ่ายใช้สอยอย่างชนิดที่มากขึ้นกันแล้วครับนอกจากนี้แล้วสถาบันการเงินก็เป็นที่ทราบกันดีครับว่าเข้มงวดมากในการอนุมัติสินเชื่อเพื่อกู้ซื้อรถยนต์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกู้เพื่อไปซื้อรถกระบะทำให้ 6 เดือนแรกปีนี้ยอดขายรถยนต์ในประเทศนั้นสะสมอยู่ที่ 38,000 กว่าคันติดลบจากช่วงเดียวกันในปีก่อนถึง 24% ครับขณะที่ตลาดรถยนต์ผลิตเพื่อการส่งออกของไทยก็ชะลอตัวด้วยนะฮะเนื่องจากมิถุนายนนั้นส่งออกรถยนต์สำเร็จรูปได้เพียงแค่ 89,071 คันเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันในปีก่อนเบาๆเองฮะแค่ 0.28% และเมื่อดู 6 เดือนแรกพบว่าไทยผลิตเพื่อการส่งออกได้ 519,040 คันก็ยังติดลบอยู่ประมาณ 1.85% ครับ